พี่น้องครับ คลิปนี้ต้องกราบขออภัยพี่น้องท่านผู้ชมหลายๆนะครับ เพราะว่าหยังวติเพราะว่ามันบ่มีเสียง เป็นหยังคือบ่มีเสียงก็เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ที่เขาเจ้าเปิดใส่ฟ้อนรำบวงสรวง ถวายปู่ย่าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ต้องกราบขออภัยพี่น้องหลายๆเพราะว่าบ่มีเสียงครับคันเอาเสียงลงมันก็ติดลิขสิทธิ์เขาเจ้าครับ มันลงบ่ได้แต่ผมเสียดายภาพครับก็เลย เอาไม้พี่น้องเบิ่งแบบคลิปใบ้กันจักหน่อยนะครับ นี่คือคุณทศเทพ เอียรอดนะครับ หรือว่าทิดยักษ์หรือว่ายักษ์ชัยครับ เพิ่นกะกำลังไปร่วมรำบวงสรวง กับธิดาพญานาคนะครับ นี่คือธิดาพญานาคครับ ผู้อยู่กลางครับตอนนี้นะครับ นี่ทิดยักษ์ก็ไปฟ้อนอยู่กับธิดาพญานาคนะครับ เป็นการบวงสรวงปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาครับ อยู่วัดบ้านกระเบื้องอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี พี่น้องกะเบิ่งไปเรื่อยๆครับ อืมถ่ายมาแล้วคันบ่ตัดลง มันกะจังไดอยู่เสียดายภาพนะครับ อืมธิดาพญานาคนะครับ ผู้กำงามกำลังลายลำถวายปู่อยู่ ถวายย่าอยู่นะครับ ส่วนพระเอกหมายเลขหนึ่งเฮากะไปร่วมรำฟ้อนนำคือกัน ผมกะสิบรรยายส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เว้าไปกะสิเสียงกับของเฮ็ดให้หนวกหูแห้งแต่เฮ็ดให้เสียความรู้สึกในการชมคลิป อีกนะครับ สู่บ่เว้าดีกว่า เอาเป็นว่าพี่น้องเบิ่งให้มันจบเด้อครับเด้อนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วตอนท้ายๆคลิปก็อาจสิมี เด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ จาก การจุดธูป บูชา ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา เอาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนครับ ร่ำร่ำรวยรวยครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับศรัทธาคือความเชื่อนะครับ ห้ามกันบ่ได้ครับ ผู้บ่เชื่อกะบ่ต้องเชื่อผู้เชื่อกะ เชื่อนะครับ นี่มัน เป็น อ่า เขาเอิ้นหยังล่ะ เขาเอิ้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อันนี้ก็คือรูปปั้นของปู่ ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาครับพี่น้อง ส่วนเข้าไปทางในก็สิเป็นเป็นวัดนะครับ เป็นวัด ทางในก็จะเป็นวัดนะพี่น้องครับ เป็นวัดมี มี วัดนี่ก็คือว่า คนหลายครับพี่น้อง คนหลายคักนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกครับ ฝนตกนะครับ ผมกะ ถ่ายให้มาพี่น้องถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นิดๆน้อยๆครับ อันนี้ก็คือแม่เล็กนะครับ แม่เล็กซึ่งกะตอนนี้ก็ปู่ก็กำลัง บอกง่ายซะองค์ลงครับ องค์ลงอยู่ที่แม่เล็กนะครับ ประธานในงานนะครับ วัดนี้กะพี่น้องอยากไปก็ไปเด้อครับ อยู่บ้านกระเบื้อง วัดบ้านกระเบื้อง แต่ว่าจำชื่อวัดบ่ได้เอาเป็นว่าอยู่อำเภอโนนสะอาดครับ ถามหา บ้านกระเบื้องก็อยู่หันละพี่น้องครับ เอา ไว้สำเนียงพี่น้องครับ เบิ้งไปเรื่อยๆเด้อครับ เด้อเอานี่เบิ้งไปเรื่อย มันไปติดลิขสิทธิ์เพลงอ่า เกี่ยวกับ เพลงบูชา ปู่ย่าเนี่ยพี่น้องครับ ก็เลยจำเป็นต้องตัดเสียงออกครับ เพราะว่า ช่องอื่นเขาเจ้าไปถ่ายซุ่มอื่นกะเขาเจ้ากะ เปิดแต่เพลงนี้นะครับ ตอนลำบวงสรวงลำถวายนี่ ก็เลยติดลิขสิทธิ์กันเป็นพืชครับมิฉะนั้นกันบ่ให้มันติดลิขสิทธิ์ก็เลยต้องเบิ่งแบบนี้ เบิ่งแบบคลิปใบครับพี่น้อง ว่าสิเศร้าเว้าครับว่าเศร้าดอกเอา <laughs> เว้าจนจบคลิปพุ่นละพี่น้อง นี่คือธิดาพญานาคนะครับ คน คนนั่นนะครับคนเมื่อกี้นะครับพี่น้อง อ่านี่คือธิดาพญานาคนะครับอืม บ่ว่างานบวงสรวง พญานาคบวงสรวงปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาย่ำใดต้องมีธิดาพญานาคนะครับ พี่น้องครับอืม มาร่ายรำถวายปู่ถวายย่าทุกงานครับ แต่ว่าอาจสิเป็นคนใหม่เรื่อยนะครับ คนใหม่เรื่อย สาวนี่กะ ผู้ดีผู้ไข่ผู้งามแหละพี่น้องครับอืมเบิ่งตัวจริงเพิ่นงาม นี่ เพิ่นกำลังร่ายรำอยู่ ฟ้อนไปกับสิดนตรีกะ ต้องแต่งต้องแต่งกับสิมีเสียงเพลงใส่อันนี้กับกลุ่มหนึ่งอีกครับอ่าอันนี้กลุ่ม อ่ามาฟ้อนรำถวายอีกกลุ่มหนึ่งครับ เอา อ่าครับ สิจบแล้วมั้งนี่ครับ เพลงสิจบแล้ว กำลังสิอวยแขนครับ เดี๋ยวเบิ่งอยู่ไกลปานมโนราเลยพี่น้องเอ้ยครับอืม เพิ่นสิโค้งกลับขึ้นไปแล้วนะครับ โค้งกลับขึ้นไปแล้ว นะครับ พอแต่เพิ่นล่ำแล้วนะครับ ผมก็ได้ไป ถามน้องเขาทั้งสามคนนี้อยู่ครับ บอกว่าเดี๋ยว ขอถ่ายภาพเป็นปกนี้เด้อนะครับ ขอถ่ายภาพเป็นปกแน่ พี่น้องครับนี่คือเลขธูปที่จุดได้นะครับ เบิ่งชัดๆพี่น้องครับ หกห้าหก ขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ